บทที่ 21 เหตุการณ์ในโรงอาหาร ฉินเจิงรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างชูเป่ยฮั่นกับกู หนิง พวกเธอดูไม่เหมือนเป็นเพื่อนกัน เพราะชูเป่ยฮั่นมักจะพูดกับกู หนิงด้วยน้ำเสียงที่ไม่เป็นมิตร อย่างไรก็ตาม เธอก็ยืนเป่าปกป้องกู หนิง ฉินเจิงไม่แน่ใจว่าชูเป่ยฮั่นกำลังช่วยกู หนิง หรือแค่เกลียดเขาเท่านั้น หากชูเป่ยฮั่นเกลียดเขา ความจริงแล้วเขาไม่รู้เลยว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ในอีกด้านหนึ่ง กูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้านี้ พวกเธอเชื่อว่าชูเป่ยฮั่นมาที่นี่เพื่อหัวเราะใส่กู หนิงเช่นกัน ในสายตาของกูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่า กู หนิงเป็นแค่เรื่องตลกที่ถูกเกิดมาเพื่อให้คนอื่นกลั่นแกล้ง พวกเธอไม่เคยคิดถึงความเป็นไปได้ที่ชูเป่ยฮั่นกับกู หนิงจะเป็นเพื่อนกัน มันเป็นไปไม่ได้จากมุมมองของพวกเธอ ทำไม พวกเธอไม่เชื่อว่าชูเป่ยฮั่นเด็กผู้หญิงจากครอบครัวที่มีอำนาจ จะมาเป็นเพื่อนกับกู หนิงที่มาจากครอบครัวจน จริงๆ แล้ว พวกเธอไม่ได้รู้ชัดเจนเกี่ยวกับภูมิหลังของชูเป่ยฮั่น พวกเธอแค่รู้ว่าเธอได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์ใหญ่ ทุกคนรวมถึงกูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่า เชื่อว่าชูเป่ยฮั่นมาที่นี่เพื่อล้อเลียนกู หนิง ยกเว้นฉินเจิงที่ดูสงสัย อยู่หมีซีตอนนี้ประหม่าแต่ไม่กล้าพูดอะไร ฉันรู้พวกเธอทุกคนอิจฉาความสวยของฉัน กู หนิงล้อเล่น เหมือนกับว่าความงามของเธอเป็นภาระจริงๆ จางอีหมิงหัวเราะออกมาทันที เขามองกู หนิงด้วยความดูถูก กู หนิง เธอกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไง ฉันไม่เห็นความงามของเธอเลย แต่ความจนของเธอชัดเจนมาก ใช่แล้ว ไม่มีใครอิจฉาเธอหรอก เด็กจนนั่น กูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่าเห็นด้วยทันที แม้ว่าความจริงแล้ว พวกเธอแกล้งกู หนิงเพราะเธอสวยกว่าพวกเธอ แต่พวกเธอจะไม่ยอมรับเด็ดขาด ไม่มีใครรู้เหตุผลจริง ๆ ที่กูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่าชอบกลั่นแกล้งกู หนิง แต่เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่า กู หนิงสวยกว่ากูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่า ดังนั้นคำตอบของกู หนิงจึงไม่ได้ทำให้เกิดความไม่พอใจมากนัก กู หนิงไม่โกรธเลย แล้วทำไมพวกเธอไม่ปล่อยฉันไปซะ ฉันไม่คิดว่าฉันเคยทำร้ายพวกเธอ หากพวกเธอไม่ได้อิจฉาความงามของฉัน แล้วเป็นเพราะอะไร ขณะที่กู หนิงพูด เธอก็โดยไม่รู้ตัวทำหน้าน่ารัก ทุกคนรวมถึงฉินเจิงด้วย ถูกดึงดูดใจทันที กู หนิงสวยจริง ๆ ก่อนที่ถัง ไอ่หนิงจะเกิดใหม่ในร่างของเธอ เธอเงียบๆเสมอ ดูต่ำต้อย แม้เธอจะงาม แต่ก็ไม่มีใครชื่นชมความงามของเธอ แต่ตอนนี้กู หนิงเต็มไปด้วยความมั่นใจ มันยากที่จะละเว้นเธอ ตอนนี้นักเรียนรอบๆพวกเธอเริ่มเชื่อมากขึ้นว่ากูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่ากลั่นแกล้งกู หนิงเพียงเพราะกู หนิงสวยกว่าพวกเธอ หลังจากสักครู่กู หนิงเพิ่ม และเฉินจื่อเย่าเพิ่งบอกว่าฉันถูกกลั่นแกล้งเพราะความจน จริงๆ แล้ว ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมความจนของฉัน ถึงกลายเป็นเหตุผลที่เธอควรกลั่นแกล้งฉัน กู หนิงพูดด้วยน้ำเสียงสงบและช้าๆ ไม่มีความโกรธหรือความเกลียดชัง เหมือนเธอไม่ใช่คนที่ถูกกลั่นแกล้ง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ความคิดเห็นของทุกคนที่มีต่อกูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่ากลายเป็นแย่มาก บางคนแม้แต่รู้สึกโกรธและไม่ยุติธรรมให้กู หนิง สิ่งที่กู หนิงพูดคือความจริงแท้ ซึ่งทุกคนเห็นและได้ยิน ในระยะสั้น กู หนิงได้รับการสนับสนุนจากนักเรียนส่วนใหญ่ ใช่แล้ว เป็นคนจนผิดตรงไหน พวกเธอเป็นนักกลั่นแกล้ง ไม่มีใครจะยืนนิ่งรอถูกตี คนโง่ เธอยังดูหมิ่นครอบครัวของเขาอีก เธอเป็นคนร้ายจริงๆ ฝูงชนผู้ดูเริ่มตำหนิเฉินจื่อเย่า เธอ เฉินจื่อเย่าหงุดหงิดจนไม่รู้จะโต้แย้งอย่างไร กูเซียวเซียวก็พูดไม่ออกเช่นกัน ในขณะที่ฉินเจิง จางอีหมิงกับฝูหมิงเลียง อยู่ห่างจากเหตุการณ์ พวกเขาสังเกตเห็นว่าเฉินจื่อเย่าสูญเสียการสนับสนุนจากทุกคน และไม่ยินดีที่จะมีส่วนร่วม พวกผู้ชายไม่อยากทำลายชื่อเสียงของตัวเองเช่นกัน กู หนิง เธอทำอะไรในชาติที่แล้วเนี่ย ความจนของเธอตอนนี้กลายเป็นปัญหาในสายตาของคนอื่น ชูเป่ยฮั่นกลิ้งตามองกู หนิงด้วยความไม่ชอบ งั้นฉันต้องร่ำรวยสุดๆสักวันหนึ่ง กู หนิงตอบ เธอจะร่ำรวยเร็วหรือช้า กูเซียวเซียวล้อเลียนทันที เฮ้ใฝ่ฝันไปเถอะกู หนิง เธอไม่เชื่อว่ากู หนิงจะร่ำรวยได้ตลอดชีวิต ฉันคิดว่าเป็นไปได้ ชูเป่ยฮั่นพูดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ชูเป่ยฮั่นรู้สึกว่ากู หนิงไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดา กูเซียวเซียวประหลาดใจที่ชูเป่ยฮั่นช่วยกู หนิง กูเซียวเซียวไม่ควรหัวเราะใส่กู หนิงเช่นกันหรอ ป่าป่า กูเซียวเซียว รอดูนะ ฉันจนตอนนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะจนตลอดไป กู หนิงตอบด้วยความมุ่งมั่นและมั่นใจ ก่อนที่กูเซียวเซียวกับเฉินชุนเย่าจะโต้แย้งได้ กู หนิงเอ่ยปากอีกครั้ง กูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่า ฉันแนะนำให้พวกเธออยู่ห่างจากฉันตั้งแต่นี้ไป ไม่งั้นพวกเธอจะเสียใจแน่นอน กู หนิงเตือนพวกเธอด้วยสายตาเย็นชา จริงๆ แล้ว กู หนิงไม่สนใจว่ากูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่าจะฟังเธอหรือไม่ เธอตัดสินใจแล้วที่จะยืนหยัดต่อสู้กับพวกเธอ กูเซียวเซียวกับเฉินจื่อเย่าแน่นอนว่าไม่พอใจกับคำเตือนของกู หนิง กู หนิง เธอคิดว่าเธอคืออะไร เธออะไร ในขณะนั้นเอง ฉินเจิงขัดจังหวะ พอแล้ว กูเซียวเซียวเป็นแฟนของเขา และเขาควรปกป้องเธอ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์นะครับ ในตอนหน้า ฉินจึงจะแทรกแซงอย่างไร และกู หนิงจะตอบสนองต่อการปกป้องของแฟนต่อกูเซียวเซียวอย่างไร ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ 22 การเผชิญหน้า ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป